บ่มีแพ้หูนอกจากอ้ายหรอก เอ้ยไอ้รู้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเด้อ ว่าเป็นงูเลย เอาเลยยาวเลย โอ้ย ถึงแล้วเมื่อกี้ โอ้ เร็วมาเลย
แต่ว่ามวนหนีเนี่ยหลง
ใจมากเลย ยังอีกเนาะ มาได้มาได้ เขาสิปรับห้องบ่วะเออน้ำเด้อ <laughs> ใครดูมันเป็นน้ำวะ โมเมนทางคุณบ่วะ
โอ้มันตกมาทางไง
ต้องเลี้ยวขวา ต้องเลี้ยวขวาเมื่อกี้นี่แม่นบ่วะ อันนี้อ้ายเคยมาอยู่มันโมเมน เดี๋ยว เอ้า อิหยังวะ เดี๋ยว โมเมนลงไปนี่บ่วะ
ลงยี่เหลีย
เดี๋ยวลองลงไปเบิ่งก่อน นี่เดี๋ยวป้ายมัน ผมบ่อ่านป้ายเนาะ โอ้ บ่อ่านป้ายเลย เป็นไง เป็นไง
เงียบ
งามเลย
เรียกว่าร้านกาแฟบ่ดีนี่
ฮะ
ร้านกาแฟบ่ดี
ร้านกาแฟต้องเลื่อยไปอีกทางหนึ่ง
ต้อง
เออ
แต่งานที่อยากตก
ถ่ายรูปนี่ก่อนวะ
หามันขึ้น
เข้ามาถึงช่วงมันเขียวไงกำลังงามพอดีเลย บ่ขี่ไล่นะ บ่ขี่ไล่นะมึงเนี่ย มื้อเช้าเขาไปฟังไหนวะ ฟังพี่ เขาลงทางเลย งามเลย เขายายเที่ยง มุมลับเนาะ ถือว่ามุมลับเลยดิ แต่เขายังหลงทาง สุด บอกเลยสุด แจ่ม มาสองคันครับ เจ็ดป่า500X ฮะ
Way to